สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็มีคลิปสปอยอัปเดตใหม่ออกมาแล้วนะ มีอะไรบ้างเนี่ยไปดูกันเลย เริ่มกันที่ตัวละครใหม่นะฮังทิงงู นี่น่าจะเป็นร่าง ห้า ดาวนะ นี่ skill ก็ตามนี้เลย และนี่ก็น่าจะเป็นร่าง หก ดาว และต่อมาก็ร่าง เจ็ด ดาวนะ นี่การโจมตีเป็นแบบนี้เลย สวยมากๆ นี่แล้วก็มี raid ใหม่เข้ามาด้วยนะ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรน่าจะเป็น raid ที่หาวัตถุดิบมาทำตัวละครนี้นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเบจิต้าโกคูเจ็ดดาวนะ ดูจาก skill นี่ไม่น่าจะเป็น Full เอ โอ อี นะ อืม skill ก็สวยอยู่ โอ้ จอมมารบูเจ็ดดาวนะ เดี๋ยวดู skill กันดีกว่า นี่เอฟเฟกต์แรกเป็นเหมือนยิงเหมือนเส้นตรงนะ เอฟเฟกต์สองเนี่ยน่าจะเป็นตี Full เอ โอ อี นะ พี่ดูจากวงของ skill แล้วเนี่ย และนี่ก็น่าจะเป็น skill สามนะ ต่อมาก็มาที่มิตซูรินะ นี่พี่ชอบตัวละครนี้มากๆเลย น่ารักมาก น่าจะเป็นตัว หก ดาวนะ การโจมตีก็เป็นแบบนี้เลย และนี่คือ spoil ทั้งหมดนะ รอไม่ไหวแล้ว คาดว่าน่าจะอัปเดตวันอาทิตย์นี้นะ ไม่น่าจะเกินวันจันทร์ ใครที่รออัปเดตอยู่เนี่ย และชอบเอฟเฟกต์ตัวไหนเนี่ยก็เม้นบอกกันได้นะ พี่ไปก่อนล่ะ บ๊ายบาย